จับโป๊ะ
เออ
ว่าใครได้ไม่เหมือนเรา
วิ เกี่ยวกับเงิน บำนาญปะเกษียณแล้ว เกษียณแล้วมีเงิน
คนเล่นเยอะ
หรอ
ความเสี่ยง
งาน
ลูกเต่า
พี่ว่าอีใหม่ พี่ว่าเป็นอีใหม่
เออ
อีใหม่คิดว่าใคร
อีหนุ่ม มันดูสงสัยคนอื่นเยอะไป
เป็นผู้หญิงสวย
เป็นผง
สวัสดีค่ะ
เอาพูดเลย ชื่อเกมชื่อเกมก่อนชื่อเกมก่อน spy สายลับจับโป๊ะ
มีท่าหน่อยไหมมีท่าหน่อยไหม
อ่าอะไร spy สลับจับโป๊ะ
กติกากติกา
กติกาก็คือว่าหนึ่งในสามคนนะคะจะเป็น spy ก็คือจะได้คำที่ไม่เหมือนคนอื่น
เออ
เออแล้วแล้วพวกเราก็จะมีภารกิจคือจับโป๊ะ
เออ
ว่าใครได้ไม่เหมือนเรา
วิ
โป๊ะแน่
ตื่นเต้นตื่นเต้น
มันระทึกนะฉันว่าในการ
เนี่ยโป๊ะแล้วเนี่ย
เนี่ยโป๊ะแล้ว
เนี่ยโป๊ะ
โอเคค่ะแจกคำเลยค่ะ
อุ้ยแจกคำเลยเหรอ
เริ่มเลยเริ่มเลย เริ่มที่พี่พี่ใหม่ก่อนดีกว่า
เออ
อ่ะเริ่มใบเลย
พี่ไก่ ดาราเหรอ ดาราเหรอวรายุทธเหรอ
มะนาว
กุ้งสด ของกินแน่
มีฟอง
อุ้ยแค่ อุ้ยแค่
ๆมากเลยอ่ะบางคนแพ้
อ่ะต่อไป วนมาที่พี่ใหม่ไปอีกรอบนึงค่ะ
บางคนชนะ
มีทุกบ้าน
กว้างนะอันนี้กว้าง
พระไงห้องพระ
อากาศแจ่มใส
อากาศแจ่มใส มีฟองอากาศแจ่มใส บ้านมึงเป็นมลพิษ อากาศแจ่มใสมันเชื่อมโยงอะไรกับ
อ่า
เอออาจเป็นไปอากาศแจ่มใส
กูว่ามันแปลกๆละ
ไม่แน่มึงสามคนอาจจะแปลกก็ได้ อ้าว
อ่ะพี่หนุ่มไป
อันนี้ถือได้
บางคนไม่ชอบท
อันนี้
ทำอะไรนะ
ปรึกษากันค่ะปรึกษากันจะเริ่มการโหวตแหละ
หรอ
พี่หนุ่มคิดว่าใคร
ฉันคิดว่า
พูดเถอะ
อีเต้
เพราะ
คำมันไม่เชื่อมโยงอะไรเลย
อันนี้คนลึกคนลึก
เขาลึกไปแล้วก็ลึกจนตัวเองก็งง อ่ะจริง
อ่ะเต้คิดว่าใคร
คิดว่าพี่ใหม่ เพราะมันเปิดมาเป็นพี่ไก่อ่ะฉันก็เลยแบบ
ๆบางคนก็ชนะ
เออ
เขาอาจจะหลอกเราก็ได้
เออ
หรอ
นักแสดงเหรอ
อ๋อเราจริงๆเราไม่ต้องพูดให้มันเชื่อมก็ได้ใช่ไหมหรือว่ายังไง
มันก็อยู่ที่กลเกม
ก็อยู่ที่กลเกมอยู่ที่เราจะวินิจฉัย
อีว่าอีใหม่
อ่ะ
คิดว่าเป็นอีใหม่
พี่ใหม่คิดว่าใคร
อีหนุ่ม มันดูสงสัยคนอื่นเยอะไป มันดูแบบ
เออว่ะ
เออว่ะ นู่นว่ะ นี่ไง
มัน
มันดูแบบ
เออว่ะ
มันดูแบบเอะอามันเล่นเยอะ มันเล่นเยอะอีหนุ่มอ่ะ
มันมีลูกไม้มันมีลูกไม้
มันพลิกแพง
มึงเล่นเยอะกูว่า
มันพลิกไปไง มีฟองมันแจ่มใสมันแพงไป
งั้นเดี๋ยวเราใบเริ่มใบกันอีกรอบแต่ว่าอันนี้ขอแบบว่า scope แคบลง
อ่ะ scope แคบอ่ะ
ขอแบบเจาะเลย
อ่ะพี่เลยไหม
อ่ะค่ะ
จับฉลากปีใหม่
วางไว้ในห้องครัว
กระทะไฟฟ้าปะวะ
อาจจะเป็น
อาจจะเป็น
เอ่อเขียงปะ
เออ
เป็นผง
เมื่อกี้มึงพระอาทิตย์แจ่มใสกูรู้แล้วกว้างกว้างกว้าง
โหวตเลยเหรอ
มึงโหวตเลยไหมล่ะ
เอาโหวตโหวตโหวต
อีเต้
ถูกไหมคะถูก
เอามันได้ทำอะไรกันอ่ะ
อีเต้ได้คำว่าอะไร
ผงซักฟอก
เราได้น้ำยาล้างจาน
โอ้โห
มีผงมีผงมีผง
โป๊ะ
ไม่แล้วล่ะไพ่ไพ่แจ่มใสเป็นอะไรวะ
ตากผ้า
แบบโฆษณาแบบโฆษณา
ตากผ้า
แล้วพี่ไก่คืออะไรคะ
พี่ไก่วีคลีนไง
พี่ไก่วีครีมพี่ไก่ติ๊กตอกมาตั้งแต่ครั้งแรกกูเอ๊ะเลยแบบได้เหมือนกูแน่ๆเลยได้เหมือนกูแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออบางคนก็แพ้บางคนก็ไม่อยากทำคือกูไงกูไม่ชอบล้างจาน
จับฉลากของขวัญปีใหม่
เออ
คนชอบเอาน้ำยาล้างจานไปจับ
อ๋อ
ทุกอย่างให้เอฟมาเอฟต้องจับสลักของขวัญปีใหม่
ก็มันชอบมีของเครื่องใช้ในบ้านอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ก็ปะจับตลาดปีใหม่กูอะตุ๊กตาเหรออะไรอะอะไรอย่างเงี้ยเออเย้ จับได้แล้วทุกคนได้หนึ่งหนึ่งหนึ่งคะแนนปะ
ค่ะต่อไปนะคะเป็นคำที่สองค่ะ
มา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 
เป็นเกม นี่ลืมบอกว่าลืมเด็ก ทุกอย่างเป็นเกมได้หมด
ต่างประเทศชอบมี
Dictionary เหรอ
วันว่างๆสบาย
อุ้ย เครียด เครียด
เครียดเกิน
หรือมันจะมีคนโป๊ะ
ดูหนังออนไลน์
ถ้ารู้ละ
อ่าพี่หนุ่ม
ฉันเหรอ คนวัยเกษียณชอบไป
มีซิงเกิล
ๆเด็กๆชอบเล่น
ปอยเปต
อ่ะพี่ใหม่คิดว่าใคร
ยาร์ด
ฉันก็ว่าอีอาร์
แต่ก็ว่าพี่อาร์ต
อันนี้คือหา spy นะ
ค่ะ
อ่ะต่อไปจะเป็นคำแคบลงใช่ไหม
สงสัย
เออเกี่ยวกับเงิน บำนาญปะเกษียณแล้ว เกษียณแล้วมีว่า
คนเล่นเยอะ
หรอ
ความเสี่ยง
งาน
ลูกเต่า
เรียกแคบว่า
ก็มันบอกแคบ
รู้เลยอยู่แถวไหน
มายีใบมาใช่หมดเลย
อาค่ะโหวต
โหวตเนาะ
อีอาร์ดอยู่ดี
ก็พี่อาร์ต
อาร์ต
เอกฉันท์ว่าเป็นพี่อาร์ต
เอกฉันท์ว่าเป็นพี่อาร์ต
อ่ะทุกคนพูดพร้อมกันที่ได้คำมาสามสี่
คาสิโน
ห้างสรรพสินค้า
อ๋อห้างสรรพสินค้า
มันมันจะมีทางแยกตอนแรกไปด้วยกัน มันจะมีทางแยกตรงที่ว่าเด็ก
เออ
ถ้าสบาย
ไปเริ่มรู้ค่ะ
จะทำให้รู้เลยว่าแบบ เราไม่มีไหวพริบในการโกหก
มันแปลว่าเราจริงใจกันไงแปลว่าเราจริงใจกัน
อีเหี้ยไม่มีไหวพริบเลยอ่ะ
หนึ่งคะแนนหนึ่งคะแนนหนึ่งคะแนน
ต่อไปนะคะไปรอบที่สาม
เย้ อะไรอะไรอะไรไหนไหน
รอบสามรอบสาม
อ่ะอ่ะเริ่มมีเต้แล้วก็วนไปทางอาร์ตแล้วก็วันนี้ใช่ไหม
เด็กชอบกิน
มันชอบติดฟันอะ
แถวห้างแม่ง ตัดไปแถวห้างวอ
เชฟ
โอ้ย มาเหนือ
เทปเลยเหรอ
บะเนี่ย
แทบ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  ชื่อคล้ายสถานที่ท่องเที่ยว
แปลกๆนะ
มีอยู่ในมีอยู่ในนั้น
เหี้ย
เยี่ยมทั้งตัว
ร้อนร้อน
ร้อนเหรอ
ร้อนร้อนเลยคุณนา
ยัดเหมือนปลาเนาะเมื่อกี้ เหมือนปลาบึกอะ
มาจากเมืองนอกด้วยนะ
ปลากัน
ธุรกิจ
เกี่ยวกับธุรกิจอันนี้คือรอบสองป่ะ
เราสองแล้ว
ไอ้ก็
คิดว่าใคร
คิดว่าใครใช่ไหม
คิดว่าเต้
ไม่อีเต้ก็อีอาร์แต่ตอนเนี้ยในหัว
ฉันคิดว่ายายหนุ่ม
ของกูบอกบอกไก่เริ่มกูไก่แห้งแขก กูว่า อีเต้
อันนี้ใหม่
มันคือความคาดน่าจะเป็นในการที่ใครจะเป็น spy ในสี่คนนี้ใช่ไหมคือมันไล่ไปแล้วถูกป่ะ
อ่ะต่อไปแคบแคบแคบเลยเต้เริ่มก่อนเลย
ใส่จาน
ขอฟังจากคนอื่นก่อน
ใส่ชาม
เอาละไงล่ะ
ใส่มือ ใส่หม้อ
ไม่ได้แคบเลยหรอ
ใส่นม นี่แคบมากใส่นม
ใส่นม
ฉีกมาก
ใส่นมใส่นมนะไม่ใช่ใส่
ใส่
นมส่วนนี่มันมันจริงเงินบ่นี่ แต่เรา เกลียดจริงเงินบ่นี่
ได้แบบสองแสน
อย่าจักแสนนี่เกมนี่โหวตได้ไหมจะคิดว่าอีเต้
ซึ่งก็ว่าอีเต้
พี่อาร์ตอ่ะ
โอ๊ยตอนแรกอะคิดว่าอีใหม่แต่พอนี่จะเป็นอีคิดว่าอีหนุ่ม
อ่ะ
อ่ะ
อ้าว
เออพี่หนุ่ม
ทีนี้เถียงกัน
ดีเบต
อ่ะดีเบตกัน
คู่สองสองเหรอฉันเถียงกับใคร
ใช่
ต้องเป็นเต้กับหนุ่ม
ใช่
ดีเบตกันเรื่องวาระของอากาศวันนี้
เขาตอนแจ่มใสอ่ะ ไม่คือฉันจะบอกเลยนะฉันดีเบตเลยตัวนะตัวนะมาสั่นคือของฉันน่ะมันเชื่อมโยงกับของของอาร์ตของใหม่ด้วย
อ่ะ
ซึ่งและสิ่งที่ฉันพูดมาตั้งแต่ตอนต้น ซึ่งมันมีในคำคำนี้ทุกคำที่ฉันพูดออกไป
ของฉันของฉันก็เชื่อมโยงเพราะฉันพูดออกมาปุ๊บภาชนะทุกคนก็มีภาชนะใส่มีน้ำร้อนมีอะไรของฉันก็มีฉันก็เชื่อมโยงกับทุกคนเหมือนกัน
เธอไม่ได้บอกว่าน้ำร้อนของเธอบอกว่าร้อนร้อนเลย
ก็มีคนบอกต้องต้มด้วยเปล่า
เอาได้ไหมล่ะ
งั้นกูว่าอีเต้แล้ว
กูว่าอีใหม่ละ
<laughs>
กูเหรอ
ไว้ใหม่ละ
ใคร
ฉันว่าเต้
ไม่ใช่หนุ่ม
เฉลยสามสี่
กล้วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว
มึงอะไร
สปาเกตตี้
สปาเกตตี้อีหนุ่ม
ไม่แล้วใส่นมคืออะไรอ่ะ
ก็นี่ที่มันเป็นไวรัล ที่มันมีน้ำเป็นไวรัลว่ะ
ไม่ละอันแรกอ่ะคืออ่านที่เที่ยว
น้ำตก
ไม่กูเข้าใจหรือปะกูเข้าใจว่ามึงตัดคำว่าสปาออกมา
ใช่เออ
กูเลยคิดว่ามึงเป็นคำเดียวกับกู แล้วพอมันบอกสายนมกูเข้าใจว่ามันคงเอามาทำแบบมาจากโคโยตี้ปะวะ อะไรวะ
งานนี้ต้องเรียกก็คือน้ำตกเออ
อ๋อ
ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก ของฉันก็คือก๋วยเตี๋ยวแต่มันเป็นน้ำตก
แล้วหล่อนรู้ไหมว่า
ใส่นม
หล่อนรู้ตัวเองเป็น spy ไหม
ไม่รู้ เพราะอีบอกว่าใส่ถ้วย ใส่หม้อ
เออ
อ้าว หมอก็ถ่วยลวกสิเขามาใจถ่วย เออมันก็เชื้อของของกูแต่อีได้ใส่จานเนี่ยมันแหกออกมาเลยไงเราก็เลยแบบเออสปาเกตตี้ที่ไหนมาใส่ถ้วย
ได้ก็คือได้เหมือนกัน
ใส่ได้เหมือนกัน
ใส่หม้อเวลาไปให้ตามโรงเรียนเด็กไง
เออ
อ๋อ
ใส่จานให้กินคนเดียว เออ เนียนแท้
อ่ะค่ะต่อไปเป็นคำที่สี่ค่ะรอบที่สี่
ว้า
มามามา
ต่อไปเริ่มที่พี่อาร์ตก็ได้ค่ะ
โอ้ตำแหน่ง
วิ
เริ่มจากตำแหน่ง
ตำแหน่งเลยเหรอ
มึงค่ะ
เอาเหรอ เย็น
เย็น
มีหลายสีหรือกูเป็น spy วะ
อยู่ในหนัง
อ่ะกว้างอยู่กว้างอยู่
อย่าดังแตก
หลายสีอยู่ในหนัง มองใครอ่ะ
อะไรนะเย็น
มีหลายสี
หลายสี
สีที่หรอ
หรือกูลึกคนเดียว
เย็น เออไอติมหลอดปะ
ผู้น
ครอบครัว
ผู้นำครอบครัวด้วย
ำคุณพ่อที่เอง
มีเป็นโฆษณา เอ้าเสื่อมด้วยอ่ะ
ไปเป็น spy นะ
หรือกูบอก กูอีกละบอก
มันเป็นแปลก
มันก็แปลกๆวะ
มีทีม
เขาบอกเล่นเจอ
มหาสมุทร
เอาแล้ว
มหาสมุทร มหาสมุทร
สบาย
ฮะ แห่งคากเก่าอีก
เฮ้ยมันเป็น spy วะ
วินิจฉัยเลยคิดว่าใคร
จะรอพี่ใหม่
คิดว่าพี่ใหม่
จะรอรอบนี้จะรอพี่ใหม่ อ่ะอ่ะลอง
อ่ะ
อีกลองอีกลองอีกลองหนึ่งแค่แคบลงใช่ไหม
อ่ะคนสุดท้ายอ่ะพี่หนุ่มก่อนเลย
กูกูก็แคบไปแล้วอ่ะกูจะแคบลงไปจังไหนอีก อันแคบเลยเป็นถัง
แคบแล้วเหรอ
อันนี้แคบเลยของฉันคือแคบเลย
อาเต้
มีสัตว์ประจำตัว
มีสัตว์ประจำตัว
เออ
มีเป็นถัง
เออ
มีหลายสี
มีหลายสีอยู่ในมหาสมุทรเย็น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 มีสบาย
อะไรวะ
มีลูกน้อง
ไม่ต่างกับทีมกูเลย
ลูกน้อง
มีบริวาร
โอ้โห อ่ะคิดว่าใครรอบนี้คิดว่าใครรอบสุดท้ายแล้ว
ฉันว่าพี่ใหม่
เรียกว่าใครคะ
พี่หนุ่ม กูก็ไม่รู้ตัวเองหรอก กูก็ไม่รู้ตัวเองหรอก
เอออีหนุ่ม
อีหนุ่ม
ฉันว่าพี่ใหม่
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าคิดลึกๆคิดลึก
โอ้ยอีใหม่ ถึงรอบนี้แล้วต้องมีใหม่แล้วล่ะ
ๆฉันว่าใหม่
อ่าใหม่
เปลี่ยนเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนได้ไหม
นี่เดี๋ยวมัน โลเล
เออเป็นคนโล
กูเชื่อเซนส์แรกอ่ะ
เธอมันโลเล่
อ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนกับเป็นพี่ใหม่ละกัน
อ่ะ ทุกคนเฉลยพร้อมกันนะสามสี่
กาปาน
อะไรนะ
แอร์โฮสเตส
เฮ้ยแล้วเนี่ย
กัปตัน
สีกับตัน
ซีกับตัน
อ๋อ
ก็ใช่ไงแต่มันมาแบบแค่กัปตันแต่มันคือกัปตันด้วยกันไงสีกัปตัน
นี่คือตัวที่เราจะเป๋
เออ
เป็นถังแบบ
ถังสีกัปตันมีหลายสี
แล้วพวกหนูคือขนลุกแล้วอ้าวไม่ใช่กัปตันที่เราคิดไว้นี่หว่า
เออ
เราต้องระบุชัดเจนนิด
มีสัตว์ประจำตัวคือตัวอะไรวะ
บาโบซ่า
เออมันชอบมีลิงมีนกแก้ว
เอ อกัปตันบาโบซ่าพวกโจรสลัดกัปตันโจรสลัด
แบบพวกกัปตันเรือ
จะมีจะมีสัตว์ไม่ว่านกไม่ว่าลิงอะไรอย่างเงี้ย
วันพีมันก็จะมีแบบกัปตันที่มากับสัตว์
เออแล้วก็มีลูกน้อง เออ
อ่าพี่ใหม่พี่ใหม่
รอบที่ห้าค่ะ
ปิดมาลูกปิดมา
อีหนุ่มมา
อ่ะมา
บุคคลมากความสามารถ
อ่ะพี่ใหม่ต่อไปพี่ใหม่เลยเฉียงเลย
เอาเหรอ ใครวะ
เอาจริงนะเนาะเขาทำมีความความสามารถเขาเยอะมาก
ทุกคนชื่นชอบ
ความฝันของผู้หญิงหลายๆคน
นางนพมาศเหรอ
สื่อสารได้หลากหลายรูปแบบ
อ่า
มาว่ะมาว่ะ มาว่ะ
อ่ะพี่หนุ่มต่อเลย
เป็นผู้หญิงสวย สรุปคนอื่นได้ผู้ชาย
ผมยาว
พี่หนุ่มมาเหรอ
สวยผมยาวไม่ใช่วันนี้รวบ อาร์ตี้
มีกล้ามเนื้อที่ชัด
เฮ้ย อาร์ตี้มิวแน่ๆผมยาวความฝันผู้หญิง
ใส่ชุดสวยงาม
อ่ะลองวิเคราะห์ก่อนวิเคราะห์
มันไปทางเดียวกันหมดเลย
มันเป็นทางเดียวกันหมดเลยอ่ะ
ฉันว่าอีอาร์ต
เพราะ
ไม่รู้อ่ะมันดูแปลก
ฉันก็ว่า อี อาร์ มันพยายามพลิกแพลงคำพูดมันเป็นแบบ
เอาจริงๆฉันก็รู้สึกว่าเป็น วี อาร์
รู้สึกเลยรู้สึกเลยเหรอ พอสองคนรู้สึกเลย
ไม่ใช่หมายถึงว่าถ้าถ้าเรียกว่าใครที่แปลกก็คือเธอไง
หลังถามคนแรกนะไอ้เนี่ย
ๆเพราะว่ามันมีแบบมันเม็ดใส่อีอาร์ตค่ะ กูบอกเลย
อี อาร์
นี่ฮะพี่อาร์
อีอาร์ตค่ะ
แม่ตอนนี้ให้สองของสองรอบ
ประกวดนางงาม โอ้แคบมาก ชะชะไปเลย
มีตำแหน่ง
เนี่ยอีเนี่ย
แปลกๆนะ
เคยตกรอบ
เคยตกรอบ
ยังไง
เฮ้ยตกรอบ
เคยตกรถ
เต้
บีดมวย
โอ้ โห เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว
วนอีกรอบหนึ่งเนาะ ถ่ายน้ำพริก
พี่ใหม่สู้เขา
สัตว์เอ้ยกูเริ่มงงแล้วเนี่ย ลูกบุญธรรม ร้องเพลงดี
เพลงทักปะคนละ ร้องเลย
ไม่ยากนะเนี่ย
ปิดตาชีก็ยังได้เลยนะ ทุกคนปิดตาชีอะแล้วกล้องเห็นนะ
ว่าไม่ต้องเดาแล้ว
เอาพูดมาไหนๆพูดมา
อ่ะหลายคนชอบก็ได้อ่ะ
ว่างจัง
ว่างมากนะหลายคนชอบเฉลย
อ่ะเฉลย
เฉลย
อ่ะเฉลย อ่ะทุกคนคิดว่าใครดีกว่า
ฉันคิดว่าเต้
ฉันว่าอีหนุ่ม
เอาเพราะ
คือกูบอก ฉันว่าอีเต้ กูบอกกูบอกหูว่าใครเป็น spy แล้วไงตอนเนี้ย
เดี๋ยวให้พูดพร้อมกันไง
เออมันใกล้กันหมดเลยอ่ะ
เออมันใกล้กัน
สงสัยตัวเองได้ปะ
มันใกล้กันมาก
สงสัยตัวเองได้ไหม
ได้
ได้
โหวตตัวเองเหรอ
โหตัวเองเหรอได้นะโอ้แต่ว่า spy มันต้องเป็นแบบว่าคนต้องจับโป๊ะไม่ได้
มันต้องไปแบบ
แต่ spy ก็ต้องหลอกล่อคนอื่นไงว่าไม่ใช่เรา
ปะ เออ ต้องแบบเบี่ยงเบนแบบโยนหาคนอื่นแต่ถ้าเขาจับมึงไม่ได้มึงก็ได้คะแนนเหมือนตอนที่โดนอันนี้ปะ
เออ
เออใช่
อ๋อเข้าใจละ
เต้คิดว่าใคร
อี พี หน้าเราน่าจะชินแล้วแบบเนี้ย
ต้องซ้อมจริงปะ
เพราะอันนี้คือเราเรียกว่าคือชิมลาง
เออชิมรางชิมราง
คำใหม่จากพี่ๆเขาชิมลาง
อ่า อ่ะเราสงสัยใครเฉลยเลยละกัน
อีหนึ่งก็ได้มั้ง
อ่ะ
เฉลยเลยนะสามสี่
อีฟ้า
แอนโทเนีย
กูว่าแล้ว
ไม่ขายน้ำพริกก็คือแอนโทเนียก็ขายน้ำพริก
ขาย
ไม่แต่
เออ
หนึ่งเหมือนกัน
คือแบบ ไม่รู้แต่กูรู้สึกว่ามันเป็นมึงอะ มึงน่าจะไม่นึกถึงแอนโทเนียไข่น้ำพริกอะ
ร้องเพลงได้กูคิดว่าเป็นทีมกูด้วยซ้ำเพราะว่า
เออตอนแรกตอนแรก
อีฟ้าร้องเพลง
ตอนแรก ตอนแรกเมื่อกี้บอกว่าอะไรนะขายน้ำพริกปุ๊บอุ้ยอีฟ้าได้เลยแล้วกูก็ได้แบบต้องเฉละอะไรอย่างเงี้ย
อ่ามีการแบบคิด
เออแต่ว่าไอ้คนนี้เขาร้องเพลงดี
อ่า
แล้ว
อ่าอ่า
เอ๊
อ่า
ใครได้คะแนน
อันนี้ก็เป็น challenge นะคะของวันนี้
รวบรวมคะแนนไหมให้คนดูนะคะคอมเมนต์ให้หน่อยนะคะว่าใครได้คะแนนเท่าไหร่นะคะ
ทุกคนทุกคน เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ต่อต่อรวมให้ต่อต่อรวมให้
ใช่ หรือคนที่ทางบ้านดูอยู่ชอบก็สามารถเอาหัวข้อ topic topic ว่าเออท็อปปิ้งว่าสั่นแบบมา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 ค้าค้าในคอมเมนต์เดี๋ยวน้องๆเขาจะเอารวบรวมคำพวกนี้มาเล่นกัน
topic topic เรามาเล่นกันใหม่อ่า
แล้วพอลงปุ๊บศูนย์คอมเมนต์
หรือใครอยากให้ Powerpuff เล่นเกมไหนก็คอมเมนต์มาได
เอ้อ
เอ อ
ก็ศูนย์คอมเมนต์อยู่ดี
เออ
น้องๆก็ยังต้องกลับไปคิดให้เราให้เราอยู่ดี
เออมาป้าไหมอะไรอย่างเงี้ย
นะคะ อ่าก็ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้พวกเราด้วยนะคะเราน่าจะมี challenge อะไรเดี๋ยวน้องๆเขาจะจัดแจงให้เราค่ะ
ใช่ อ่า
วันนี้เราไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ